เซอร์จิม แร็ตคลิฟฟ์ บิ๊กบอสใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมการทำงานของรูเบน อโมริมแบบสุดตัว พร้อมย้ำชัดว่าให้การสนับสนุนเต็มที่แม้กุนซือโปรตุเกสจะเพิ่งเข้ามาคุมทีมกลางฤดูกาลและต้องทำงานกับขุมกำลังที่ไม่ได้สร้างขึ้นเองก็ตาม เซอร์จิมเปิดใจว่า ผมคิดว่ารูเบนทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ผมชื่นชมเขาจริงๆ เพราะเขาเข้ามารับงานในช่วงกลางฤดูกาลซึ่งมันยากมากนะ เขาแทบไม่มีเวลาได้ซ้อมกับทีมในแบบที่เขาต้องการเลย หลังจากที่เอริกเทนฮักถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา อโมริมก็เข้ามารับเผือกร้อนต่อทันทีแม้จะพยายามปรับจูนทีมแต่ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง ขณะที่ในบอลถ้วยอย่าง FA คัพและคาราบาวคัพก็ต้องตกรอบไปแล้ว อย่างไรก็ตามแฟนผียังมีความหวังในยูโรปาลีกโดยพวกเขามีคิวบุกไปเยือนเรอัลโซซิดาดในนัดที่ 2 ของรอบ 16 ทีมสุดท้ายหลังเสมอกันมาก่อน 1-1 ซึ่งหากแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้ไม่เพียงแค่จะเป็นความสำเร็จแรกของอโมริมกับทีมเท่านั้น แต่ยังการันตีโควตายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเสริมความมั่นคงด้านการเงินเพื่อลุยตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อีกด้วย แรดคลิฟกล่าวต่อว่า รูเบนต้องรับมือกับทีมที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสไตล์การเล่นของเขาเลย แถมภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาถนัดของเขาด้วยและที่สำคัญเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาก่อน เขาเข้ามาคุมสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นงานที่ยากสุดๆ แต่ถ้าคุณลองพิจารณาทุกปัจจัยแล้วผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากจริงๆ งานนี้ดูเหมือนว่าอโมริมจะได้แรงหนุนเต็มกำลังจากบอสใหญ่ ใครที่เชียร์ผีแดงบอกเลยว่าต้องให้เวลากุนซือหนุ่มคนนี้ได้พิสูจน์ฝีมือกันยาวๆ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ